นั่น ยืนไป
เอาหยังห้องขาเอาหมอนบ่
ปกติเขาใส่ขา ขี้ข้านหาขา ขนูนอยู่เดียวหนูก็เอาหมอนกับห้องมันสองใบ แต่ว่าคันลูกค้าตัวใหญ่หมอนนั่นบ่ได้มันเลยค่ะ มันสิเลยเอามาพี่
รักนวดนวดบ่เคยเอาหมอนห้องจักเที่ย
หนูเป็นคนมาถือตัว ถืออะไรมันหนาว
บ่นวดค่ะบ่เคยเอาบ่เคยเอาหยังห้องนะ
โอ้บ่ได้บางคนขาโกง
อืม แล้วคือดังแฮงแท้ ดังมีได้นั่งเบิดมือ
เบิ่งงานหนูกดดักนะหนูกดดักจังซี่
อืม
หนูว่าโยกไปทีละค่ะ
นี่บ่เคยกดจังซี่
เสียงกาน้ำร้อนแม่
ฮะ
มันมันแห้งติ
เสียงกาน้ำร้อน
มันเป็นการน้ำมันแห้งบ่
บ่ มันมันจะเลยนะ ตอนที่จะเฮ็ดให้หนูจะเฮ็ดจังซี่
อืม
อ่าเบิ่งความรู้สึก
อืม
ต่างกันแล้วนะ
เขาก็เฮ็ดจังซี่เนาะเขาก็สอนแบบนี้เนาะ
บ่คัน คันเขาสอนเขาจังซี่ ถ้าจังซี่น้ำหนักมันสิพร้อมกันสองขาเพราะฉะนั้นมันสิบ่มีน้ำหนักก็เลยต้องไปทีละขามันสิได้น้ำหนักเห็นนะ
อืม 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 เฮ้ย บางเทื่อก็บ่เฮ็ดเด้
หนูเฮ็ดตัวว่าดากนี่สำคัญแต่ว่าหนูสิไปทีละขาเพราะมันสิได้น้ำหนักหลายกว่ากัน
ได้วิชาอีกแล้วหนึ่งวิชา
เสร็จแล้วค่ะสิก้าวขาแขนนี่ก็ยังลงน้ำหนักอยู่เด้บ่ถอยมือ
อืม อืมอืม
แล้วก็ก้าวขา
อืม
แล้วก็ จากลงมา ก้าวตันเข้าไปเดียวน้ำหนักเมื่อเขาสิได้หลายตัว นะ มันพอมันจะถิ่มไปเทละขา แต่ถ้าเข้าไปคู่
อืม
มันสิเป็นจังซี่ ก็ต้องฟ้าวไปไปสะๆ ดันคือกันแขนหนู
ไผดันมา
น้องหนู นี่คือขึ้นไปสะๆทันไปเร็วๆ
อืม
มันบ่ทันได้หูสึกหยังมันเหมือนเขาไปโคมกาวแบบพวบพวบพวบไปซื่อๆ
อืม
เออ ต้องพามขึ้นไปหอบนี่ คอก่อนเลยเป็นอย่างแรกจุดสำคัญ จก ดึงถอย จกบีบเข้าหากัน
อืม
บีบถึง จก กด แต่ผมมีน้ำหนักใส่สองมือพร้อมโกย โกย เปลี่ยนมาทำอีกข้างนึงโกย โกย เล่นคอก่อนเลย เอาเดี๋ยวเขาสิลืม คอนี่สำคัญ
กินสิสมอง
นี่จบพามลง เด่นทีละข้าง สองมือเลาะสะบักกดลงไปแล้วดันออกข้างๆ
อืม
ยืดสะบักสองแล้วนี่เอาทีละข้าง ซ้ายดันลง แล้วก็ดันขึ้น เห็นบางครั้งเขากดลงไปซื่อๆมันจะเป็นจังซี่
อืม
แต่เขาถ้าเขาดันขึ้นมันสิคือยืดมาถึงสิข้างเดียวมันก็ยืด
อืม
แต่ถ้ามองสิเขาก็ใส่โป้งก็ได้เห็นปะเออ
อืม
ก็ยืด และยืด และยืด กดลงพังขึ้นแล้วก็พังลง เป็นแขน ที่ละข้างก็ได้จังซี่ที่แขนข้างจอลงมาที่แขนก็ได้เนาะ เล่นแขนอีกอย่างหนึ่งคือ วางท่านี้ ตรงนี้ยืดแล้วมันว่าท่านี้ถ้าท่านี้ก็คือบ่ยืดเป็นบ่แต่ก็เล่นได้อ่าเล่นจับมือไว้ให้มัน
อืม
แล้วก็กดเห็นบ่จะสิรู้สึกที่หัวไหล่มันบ่
อืม
แต่ว่าเขาอยากให้จุดนี้ยืดมากขึ้นเขาดันขึ้น ต่างองศากับนั่น แต่มันเท่ากันกับหัวไหล่เห็นบ่ความยืดจะยืดขึ้นพี่ก็รู้สึกตึงขึ้นมันบ่
อืม
เออ ไปซาๆขันไปเร็วๆมันจะเป็นจังซี่
อืม
มันสิเหมือนโดนกระแทก
อืม
อันพี่ไปซาๆเนิบๆพี่สิรู้สึกว่าเออมัน เออมันกิน
น่วง
เออมันกินลึกกว่ามันรู้สึกได้ลึกกว่า เสร็จแล้วจับมือลูกค้า ไผ่หลัง โป้งล็อก จับโป้งลูกค้าเนี่ยล็อกไว้ ยืดศอกกับตรงนี้ก่อน ยืดหนึ่ง ยืดสอง ยืดสามสามครั้ง อันที่สองยืดเขาสิยืดสะบักแต่เขาสิพักแขนลงใต้ดิน เห็นปะหนูพักแขนลงยังสี่พี่รู้สึกยืดส่วนนี้มันปะ
อืม
เออ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วหนูมาจก รอบสะบักไปแบบนี้
อืม
อ่ะจกด้วยมือนิ้ว จกไล่ไป รู้สึกไหมวะ
อืม
เออ อ่ะอันนี้คือจกด้วยนิ้วอันนี้คือจกด้วยส้นมือ เอียงห่างลง กด อันใดได้น้ำหนัก ถนัดอันใดใส่อันนั้น
อืม
บ่มีคอผิด ถนัดคือใช้เลย แล้วก็โกย แล้วก็โกย ถ้ากรณีที่เขาหนักบ่พอกับลูกค้าให้วางไว้จังสี่มือนี่วางหรือมือศอกวาง
อืม
เห็นบ่
อืม
ได้ไหมเนาะ
อืม
กันถ้าว่าโอ๊ย คือเมื่อยแถบว่าอยากเห็นโป่งแล้ว ศอกอะไรคือกัน ถ้าเขานอนศอกสิควบกระดูกเข้าไปน้ำมันก็สิเจ็บแน่
อืม
แต่ถามว่าผิดบ่ก็บ่ได้เชิงผิดแต่ว่าก็สิเจ็บลูกค้าลูกค้าสิว่าเขานวดบ่เป็น งั้นเขาสิลบก็นอนแข้ง หรือนั่งแข้งไปข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ อ่ะอันนี้คือไปไวๆ อ้าวหนูสิไปซ่าๆให้เบิ้ง จกลงไปเน้น
อืม
แสบบ่
อืม
เห็นความแตกต่างว่าระหว่างการไปเร็วกับไปช้า
อืม
วนออกปุ่ง มันก็จะเป็นยวงสิ สอดศอกตั้งดึงเห็นบ่ดูได้ทั้งหน้าพร้อมได้ทั้งหลังพร้อมเห็นบ่
อืม อืม อืม
เออ ศอกตั้งดึง เอาถ้าลูกค้าไหล่แข็งมากทำแบบนี้ไม่ได้เพราะมันตั้งไม่ได้ให้วางแขนลูกค้าเอานิ้วโป้งลงดิน ทำเหมือนกันตั้งแล้วก็ยก ถ้ากลัวจะตกลงพื้นเลยยืน เห็นไหมได้เหมือนกันนี่หนูยืนอยู่กับพื้นแล้วนะ
อืม
นี่แหละ ถ้าถ้าพี่ก้มขึ้นน้ำยังสี่หัวไหล่ท่านหนาพี่สิว่าตึงแต่ถ้า
อืม
ถ้าหนูดันพี่ไปยังสี่หัวไหล่ข้างหน้าสิได้พร้อม
อืม
หลังสิได้พร้อมมันปะเออ
อืม
เขาสิได้สองทาง เสร็จ จับ นิ้วโป้งให้ดันออกหรือดันลงพื้น ดึง
บ่เคยนวดจังซี่จักเที่ย
อ่าตัวนี้ถ้ารู้นี่ลูกค้าตามอ่ะ
อืม อืม
ถ้าลูกค้าตาม ปกติหนูจะอยู่บน
อืม
เออจะใช้ขาไหนก็ได้เอาขานี้ก็ได้
อืม อืม
ดึง ห้ามห้ามโดนกระดูกสันหลังให้โดนกล้ามเนื้อ ดึง มวนบ่ เออถ้าหนูใส่เข้าอีกข้างนึงล่างไปว่ากันได้เหมือนกัน ถ้าว่ามันใกล้ไปอยากไกลออกมานี่ให้มานี่ นี่วางนี่ แล้วก็ดึง ได้ใช่ไหมไป เสร็จแล้วก็นี่คือเสร็จแล้วข้างนึงไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้หนูจะไม่นี่แล้วนะหนูทำไปเลยเรื่อยๆ อันนี้หนูจะเพิ่มท่าเข้าไปอีก หนูจะเอาศอกบนศอกล่างด้วยอ่ะหนูมาขยำ แบะซ้ายแบะขวา แล้วก็ลง
หมุนตรงปีด้วยกัน
ของเจ้าแล้วเหรอ ข้างเข่าข้างศอกตะกะแลพอดีมันจะได้ยืด บางคนลูกค้าทำท่านี้ไม่ได้นะแบบหลังสะบักติดมาก
แม่พี่ก็เจ็บอยู่พี่ติด
อืม ต้องเจ้ากระเทียมมาได้บะ
อืม อันนี้ไรพี่เป็นก้อน
อืม ทีนี้หนูจะวางลงก่อนเพราะสมมติว่ามีเวลานวดเยอะหนูก็จะวางลงยังไม่ดับหนูก็จะมาเล่นก่อน เล่นเหมือนเราเล่นในนวดไทยธรรมดา เอาเยอะๆนานๆนะสำหรับคนที่แบบว่าเออชอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เล่นอยู่ข้างบนเนี่ยเล่นไป อ่าสมมติว่าหนูอยู่ตรงนี้สักห้านาทีอ่ะ หนูก็จะสอบวางใช่ไหมแล้วเราก็ลงมาเล่นด้านล่างถูกไหมเหมือนที่เราทำกันธรรมดานี่เนี่ย
อืม อืม
โอ้เสียงเพิ่นเนี่ยว่าทวงแต่เขา
เป็นพี่เบิด บ่ได้นวดโดนแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็ก้นเหมือนกัน เสร็จแล้วถึงมางัดขึ้นมาแล้วเริ่มไล่เพราะว่าเอาท่าที่หนักที่สุดไว้หลังสุด อ่ะ หนูก็จะสองแขนก็ได้ช่วยกันยก หนูเปลี่ยนวิธีการวางขานะทีเนี้ยหนูมาวางขาบนตัวพี่หรือนั่งทับตัวพี่จริงๆหาอะไรรองก็ได้ หนูวางหนูยก
อืม อืม
เห็นไหม รอบนี้ขาหนูทับพี่อยู่นะ วางคราวนี้ก็วอร์มลงขา อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็วอร์มตั้งแต่ข้างบน ลงมาขา พอถึงขา กด แยก กด แยก กด เล่นขาใดขาหนึ่งก่อนก็นวดไทยตามปกติ ถ้าเราไปเร็วมันก็จะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ยังจะไม่รู้สึกเราก็กดใช่เราก็ไม่เหนื่อยด้วย เอียงนิดๆเพื่อที่จะเกาะได้เต็มที่เพราะถ้าตรงเวลาเกาะเราจะไม่เต็มที่อะไรเอียง ได้เอียงไม่ได้ก็วางเลยก็ได้ เล่นขาใน ให้แบะขาออกข้างนอกแล้ว support เล่นเส้นในเส้นนี้ ปกติเราจะใช้เข่าถ้าคนตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหมพี่ เนี่ยนี่คือการใช้เข่า
แม่นใส่เขา
อ่าเพราะว่าเราตัวเล็กเราไม่ถึงลูกค้าแต่ของหนูหนูจะไม่ค่อยใช้เข่าเพราะว่าหนูจะใช้มือเพราะหนูตัวใหญ่ เส้นเหมือนกัน ถ้าเราไม่แบกเวลาเราจะลงเราจะลำบาก แต่ถ้าเราแบกเราจะเห็นเส้นได้ง่ายกว่าและเส้นจะยืดอยู่แล้ว
อืม
แต่ลูกค้าบางคนแบกไม่ได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นถ้าถ้าแบกไม่ได้ก็เอานี่เข่าเรา support ขาเข้าไป ถ้าเราอย่างหนูหนูถนัดใช่ไหมในการเกาะขาลูกค้าแต่อย่างพวกพี่ไม่ถนัดให้ใช้เข่าเราวาง เราจะขานอก จุ่มลงไปให้สุด เพราะถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วไปน้ำหนักจะไม่มีเห็นไหม ไปให้เต็มตัวลงไปเลย ทำไปหน่อยรอบถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาก็รอบเดียวกดที่บนก้นว่าใหญ่สุด ศอกกดปลายเท้า งัดดันลงไปให้เต็มที่ศอกกดปลายเท้าปุ๊บ ตรงนี้มันพร้อมยืดละถ้าศอกไม่กดตรงนี้เราจะต้องมายกขึ้นลำบากหนักเราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวเราให้ช่วยพอศอกกดไปเต็มที่ปุ๊บตรงขึ้นละ
อืม
ยก นี่ก็คือได้ไปเยอะก็เต็มที่ไปเลย
โอ้ยตึงมากเลยบักขา
ใช่แมนเร็ว
เออ
อ่าถ้าจะดัดต่อก็มา ตามฝั่ง ดัดหนึ่ง ก็ขึ้นอ่าดูนะ ลากขึ้นมาตามขาเรานะ ลากจากข้อเท้าลากขึ้นมาชุบ วางไว้บนเข่าเรา
อืม
มือเนี้ย support มือนี้ปล่อยเลยมาเกาะ อ่าแล้วทีนี้ย่อตามลงไปเพื่อที่จะให้ส่วนนี้ของเขาสักที่เราสามารถ relax
อืม
สามารถกดลงพื้นได้ หนึ่ง สอง วางลงมาบนเอวสาม ได้แค่ไหนได้แค่นั้นอ้าวอยากขึ้นไปบนได้ได้ แต่ถ้าไม่อยากขึ้นเอาสาม step ก็พอก็ได้ อันนี้ท่าที่หนึ่งนะ ท่าที่สอง ให้ไว้เป็น guideline ไม่ต้องใช้ทุกท่า อันนี้คือยืดยืดไปเลยแล้วก็กดไปทีเดียว ทีนี้สาม อันนี้สำหรับพวกที่แบบว่า flexible มาก เห็นไหมเราไม่ได้ใช้มือเราเนี่ยเนี่ยค่อยไปดูในวิดีโอ
อย่าผิด
พี่จะได้สะโพกด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
เออ เอาอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาขาเราออกก็ได้
อืม
แล้วก็กดต่อ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะมันต้องฝึก เพราะว่ามันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนี่ก็คือจบขาหนึ่งละทีนี้ก็มาทำขานี้ต่อทำเหมือนกัน ขึ้นมาเราก็อยู่ด้านนี้ละ ถ้าเอาแบบ normal อ่ะหนูจะทำ normal ให้ดูนี่ อ่ะออก กด จะกี่รอบก็ จัดการเอา อ่าอันนี้หนูจะไม่พับขานี้นะสมมติว่าลูกค้าพับขาไม่ได้ได้แค่นี้ก็ไม่ต้องพับเราก็จับตรงนี้
อืม
ดูลูกค้าเป็นหลัก ยกลูกค้าไม่ได้ไม่ต้องยกไปท่าอื่นเลย อย่างนี้เลยได้ เพราะถ้าลูกค้าดัดไม่ได้ก็คือก็ไม่ต้องดัดเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอกร่อมแกล้ม แล้วก็มา วอร์มขา แล้วก็ลงถ้าเราไม่ดัดลูกค้า พี่โอไหม เสร็จแล้ว
รู้เบา อืม
อันนี้คืออยู่อันนี้คืออยู่บนเตียงทั้งหมด
อืม
แต่ถ้าหนูนวดจริงๆอ่ะหนูจะมาลงเล่นคอบ่าไหล่ลูกค้าบนหัวด้วยเวลานวดเนี้ยเพราะว่ามันจะได้มากกว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
หนูมาเล่นเออหนูยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้เราจะได้คอไหล่ลูกค้ามากกว่า เห็นไหม ถ้าเราไม่เห็นคอลูกค้าให้เอาออก
อืม
กดหัวลูกค้าลงค่ะมุมมุมมาตรงนั้นขยับขึ้น ขยับเออนั่นแหละ นี่คือการเปิดคอลูกค้าถ้าสมมติว่าลูกลูกค้าอยากให้เล่นคอแต่ว่าเราไม่เห็นชัดเจนการหนุนหมอนขึ้นมันจะทำให้เราไม่เห็นคอลูกค้านี่คือการที่เราอยากจะเห็นคอลูกค้า มันก็จะได้อีกอย่างหนึ่งใช่ปะ ถ้าหนูไม่ดึงไม่ดัดอ่าอย่างนี้ อันนี้คือข้างเดียวอ่าถ้าหนูมาพร้อมกันละสองข้างโป้งกดโป้ง ถ้าหนู โป้งกดโป้ง ถูกไหม น้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าถูกไหมคะ เออ อันนี้หนูไปนงหน่วง สมมติว่าหนูไปเร็ว อ่ะสองอ่ะมือถึงจะพร้อมกันถ้าหนูไปเร็วมันก็จะอย่างนี้เป็นหนูดันพี่โยกไปโยกมาถูกปะ
อืม
เออ ทำสองข้างเหมือนกันอ่ะสมมติว่าข้างเดียวก็ได้อ่ะ ข้างนี้ประคองไว้ไม่ต้องกดประคองแต่ดันไว้ อย่างเงี้ยก็ได้ เพราะถ้าพี่กดหัวลูกค้ามันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเออเราไม่ต้องกดเราแค่ประคองไว้ให้ลูกค้าตาม
อืม
อ่ะถ้าหน่วงนิ่งๆก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่ข้างนี้ล่ะ ได้ไหมได้ เล่นโป้งล่ะกับคอลูกค้าเนี่ยการเปิดคอไว้แล้วการเล่นมันก็จะง่ายขึ้น อยู่ตรงนี้เล่นศอกก็ได้ ยืนกับพื้นนี่แหละไม่ต้องปีนเตียงเล่นง่ายด้วย อันนี้ข้างเดียวกันเล่นได้อ่าแล้วถ้ามันฝั่งตรงข้ามเล่นได้ไหม ฝั่งตรงข้ามเราก็เล่นได้เราเกาะนี่ข้างนอกแล้วก็ไปตรงนี้ อ่าแล้วจะใช้ศอกตอนอยู่ด้านข้างเราทำยังไงที่จะได้ตรงนี้อ่ะค่ะพี่ไปเนาะเรายังอยู่ที่เดิมโอเคยังอยู่ที่เดิมค่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ใช้ศอกอันนี้คือกดเข้าไป หงายมือแค่หงายมือนี้ก็เป็นการดันเลยใช่ไหมพี่เออ กดลงไปในแนวก้อยลงพื้นแล้วเสร็จแล้วก็หงายมือ นี่ง่ายๆเลย สองแขนด้วยก็ได้ แขนบนแขนล่างเลยก็ได้ ไม่อยากใช้นิ้วเหนื่อยหลายคนแล้วอย่างเงี้ยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เลยเราไม่ต้องขึ้นเราอยากเล่นเส้นนี้ ได้ไหม อืม เกี่ยวแล้วก็ดัน อร่อยอย่าบอกใคร ถ้าพวกชอบเล่นนิ้วก็จะได้ลึกเข้าไปหน่อย นะ จบลงไปแล้วก็ฉี
จักรจี้เลย
ดีแล้วที่มันจะกระจี้ไม่เจ็บนะ
ต้องจะต้องจักรจี้ โอ้ย บ่ไหวจักรจี้
อ่าพอแล้ววันนี้มีอะไรมาให้หนึ่งอย่างแล้วเอา ยังมีคนดูอีก